อ่ะมาดูครับเท่าแก่ขับขึ้นเองเลยครับงานนี้ เราย้ายรถไปเคลียร์ลิงที่เทนะครับ
เลยยกเลย
ย้ายน้องเขียวไปทำงานต่อ เคลียร์ลิงที่เทครับก็ เตรียมพร้อม เบี้ยวเด้อเบี้ยว
ไปเองนี่
เดินไปก่อนเดินไปก่อน เดินไปก่อนไปเอา
พวงมาลัยมันต้อง
พวงมาลัยไม่ตรงกัน มันบิด
พวงมาลัยพวงมาลัย
เมื่อกี้ก็
ทางลมทำไมเคลื่อน มันมาทางนี้เลยไง
มันไปฝั่งนู้นเยอะอะ
มาทางนี้เยอะทางนี้เมื่อรถเลย รถบิด
เดินไปหน้าอีกเดินหน้าก่อน เดินไปหน้าก่อน บ้าบ้าบ้าลงเลยตรงเลย
อุ้ยมันออกมาเยอะด้วยทางนี้ ดูอะ
ตรงนี้ ตรงนี้ อีก บ้าบ้าบ้า
ไปทางนู้นเยอะเกินอีก
บ้า
อ่ะแค่นี้ครับว่า
เดียวเดียว
เออ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ฝั่งนี้ออกเยอะจน
มาแล้วมาแล้ว
ดูทางนี้วะ
นี่แหละพี่
ดูแต่ข้างเดียว
นี่เลยน้ำมันอะไรแล้วมาแล้วทำเลย มาแล้ว
โอ้โอ้ น้ำมันลอยน้ำมัน มีอะไรน้ำมันเก่ามั้ง เก่ามันหมดแล้ว ผมจะใช้ลม แรงค่าน้ำมันไหม ใช้ลมบอกเดือด
โอ้โหอาบังอาบังอาบัง บังใส่ผ้าถุงมาเลย ค่อยๆไปครับน็อตล้อรวมมาแล้ว น็อตล้อรวมมาแล้ว ไหนตัวไหนตัวนี้หรือเปล่า ก็ได้เทเลอร์เสียตี้มาย้ายให้นะครับ ก็ ใส่ดินรอเลยครับเคลียร์ลิงเสร็จก็เทเลย สายฮาสายฮา
ดูชัดเลยครับ
นี่ครับดูครับโอเคครับนี่ เพิ่งอาบน้ำครับทีมงานน้ำไม่ค่อยอาบ
ไม่อาบน้ำกลางคืนครับ
ประหยัดน้ำครับช่วงนี้ โอ้ร้อนมากเลย สายร้อนมาแล้วสายร้อนเอาทะเลมาทะเลเป็นไงครับ
ขับทักเสียว
โล
รอเขากุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้งเหมือนงู
นู่นระบบเลยนู่นไปเอาเฮ้ยนอน
โอ้ยับเลย
ฮะ มันไม่ใช่ไก่มันขันไม่ได้
ยะ
ยึกเป้าเยอะ
เอาจกขึ้นนิดเดียวพออย่าเอาขึ้นสุด ฝั่งนู้นเอาไว้นิดเดียว นี่เสียปอกก็เพิ่งมาถึงนะครับ เที่ยวแรกเที่ยวแรก ไป อ้าวอ้าวพ้นไหมพ้นไหม เฮ้ยไม่โลมาสะบัดอย่างนั้น ต้องให้ แมคโครไปก่อนนะครับน้องเขียวไปก่อนเดี๋ยวเราตามหลังนะครับเพราะเรายังเทไม่ได้นะครับ ต้องรอแมคโครเคลียร์ลิงนะครับเอาไม้ขึ้นมาจากสระก่อน เราค่อยตามไปทีหลังครับ โอ้เสียตั้มอุ่นเครื่องรอเลย เมื่อเช้าเสียตั้มออกมาจากบ้านนะครับ ออกมาจากบ้านก็ไปเติมน้ำมันครับ ลงมาครับตกใจครับฝาครอบหายครับ ขับวนไปหาอีกรอบ แถวบ้าน พอดีมีคนเก็บไว้ให้นะครับก็โชคดีไปครับ ได้ ฝาครอบเราคืนนะครับ นี่ น้องเขียวน้องเขียว ในหน้าร้อนในหน้าร้อน แน่สามชาย ยา นี่คนปั๊มลมมาอีกลูกปั๊มลมมานะครับมาบริการครับนี่ ทางเสรอนก็บริการดีเลยนะครับ เอาเบิร์นยาง โอ้โหปั๊มลมตกโอ้ โอ้ใส่ร้อน ไปละไปเชื่อมฝาครอบก่อน ไล่ไปทีละคันครับตามไป ต่อไปใครจะไปใครจะตาม ปูนิดเดียว เราก็ใส่ ดินดานนะครับถมสระต้องใช้ดินดานหน่อย
ดีชิบหายเลย
ใช่ป่ะบ้านไหน
มากกว่าวัน พี่ข้าลบคลิปหนูออกด้วยค่ะ ยังยาว
อู้เป็นล้างรถมาอย่างดีแล้วนี่
บอกแล้วมันขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่ใส่เสื้อ
สงสัยหมอปกล้างโทรมาแน่นอน
แต่ว่าผมซิมอน
โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากติดตามช่องพี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ก็กราบสวัสดีครับ